สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ ได้เวลาไปอาบน้ำแล้ว ไปไปอาบน้ำไป เรื่องภูขุดหาอะไรนี่ ไอเด็กอ้วน ไปอาบน้ำไป อ้าวอ้าวต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้ก็เบียดนะคะ เดินเบียดต้นไม้ โอ้ น้องภูกินอะไรเนี่ย ได้ออกมาแล้วครับ กลัวแต่ไม่ได้ออกมา เดินอ้อมคอกนะคะ พี่พรพาออกมาแล้ว ไปอาบน้ำ เด็กอาบน้ำ ระวังเขาดึงสายยางด้วย กินดินครับ เด็กอ้วนอาบน้ำกันนะคะ ดูด้วยเนี่ยขมับเขาโดนแม่เขาแทง แม่เอาขมับทิ่มเอา เลือดออกเลย ไปวะไปวะ <laughs> อ่อนอัว โอ้ดูน้องภูทำ <laughs> ภูภู เยอะหนูทำอะไรหนูนี่ อาบน้ำค่ำเลยวันนี้นะไม่หนาวหรอกน้องภูบอกอากาศเย็นสบายชอบ อย่าเดินมาถอยถอยถอย เอาเอา <laughs> ทำลูกอีกแล้ว <laughs> ทำลูกตลอดเลยแม่ใบเฟิร์น <laughs> เออเออ น้องภูโวยวายแล้วนี่ ภูเงินโวยวายแล้วนี่ เน่เน่กัดงวงลูก โอ้โห นี่ทุกวันนี้คือควานเป็นกรรมการให้นะคะ แม่กับลูก เพราะว่าทะเลาะกันบ่อยมากเลย ไอ้น้องภูมันก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งๆนะคะ แม่มันลากแม่นะคะ ทางนู้นก็ปะปะแล้ว <laughs> โอ้ยดูทำ อาบน้ำให้อาบน้ำให้เด็กน้อย อาบน้ำหน่อย เอาเอาเอา โหดูน้องภูทำ โอ้โหโอ้โหเหยียบเหยียบโอ้เหยียบ โอ้ยเด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย โอ้โหน้องภู อ่ะมันมุดไปทางนั้นออกไม่ได้นะภูมุดกลับมา เออฉลาด นี่อาบน้ำต้องมีของกินมาล่อ
มันอยู่นิ่งได้
เออเอาของกินมาล่อเขาอยู่นิ่งหน่อย ไปกินสับปะรด <laughs> ไอ้น้องภูนี่มันดื้อมากเลย ตัวดำแล้ว ตัวดำแล้ว พร้อมออกเที่ยวแล้ว
ผมลง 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 ผมลงดิ ผมลง
อ่ะก้มลงก้มลงเลยก้มลงเออโอ้ยสอนง่ายแต่ละใบเฟิร์น ไปไปเขาบอกไปได้แล้ว วิ่งเลยลูก อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว นี่จะไปตามจับที่ไหนนี่ <laughs> พี่คอนต้องวิ่งตามแล้วนี่
รอบค่ำครับ
รอบค่ำ
อาบน้ำครับ
คือออก ค่ำเลยวันนี้ เหยียบน้องภูขึ้นเลยโอ้โหของขาของขาโอ้ย โอ้โหต้องระวังมากๆเลยนะคะ มีลูกน้อยนี่ มีลูกน้อยนี่ต้องระวังมากเลย แน่แน่แน่ดูได้คึกคักแล้วได้ออกนี่ ได้ออกเที่ยวแล้วนี่คึกคักเลย โอ้ตัวดำปืดเลย ตัวดำปืดเลยครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเพราะว่ามันเข้ามันจะเข้าสู่เหมือน ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ มันก็จะค่ำเร็วห้าโมงหกโมงก็มืดแล้วหกโมงนี่คือมืดเลยนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน ถนนก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่นะคะถนนเส้นอ้อมบ้านยี่สิบหลังไม่ค่อยมีรถวิ่ง โอ้ดึงแม่ไปแล้ว ดึงแม่ไปไหนนะไอเด็กอ้วน รอยเท้าน้องภู อ่ะสับปะรดมันหล่น สับปะรดห่วงกิน ห่วงกินห่วงกิน เดินพอได้ออกกำลังกายแต่ละวันนะคะ ยืดเส้นยืดสายแต่ถ้าตามปกติคือแม่กับน้องภูก็คือได้แบบ ไม่ค่อยได้ผูกนะคะช่วงกลางวัน แม่ก็ปล่อยนะแต่ว่าช่วงกลางคืนนี่ผูกนะคะ ก็ยังไงล่ะก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวอยู่ในคอกแต่ก็แบบไม่ได้เดินไกล เดินใกล้ๆนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้หนูน้อยมาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวโดนแม่โบกนะน้องภู หนูนี่ อ่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ โอ้โหกลัวไม่ได้กิน กลัวไม่ได้กินนะคะ โอ้ ภาพนี้กำลังสวยงามเลย ดูตาเหลือก กินสับปะรดก็เป็นนะน้องภูนี่โอ้ย เพราะว่าแม่แม่แจกสับปะรดเนาะแม่แม่ เอฟ ซี แจกสับปะรดแล้วก็น้องก็ได้กินด้วย ไม่รู้ว่าเคี้ยวละเอียดไหม ละเอียดอยู่เนาะ ดู <laughs> ทำไปได้เนาะภูเนาะ น่าจะเคี้ยวละเอียดอยู่ อู้มาแล้ว <laughs> ภูดื้อ ไอ้น้องภูดื้อ โอ้ดูทำ อืมเดี๋ยวตีก้นเลยเนี่ยแน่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 ไปไปไม่ต้องมาลีลา อาจจะถึงบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วตุ้ยดุยตุ้ยดุยไปแล้ว